สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมพระกริ่งเล็กหลวงพ่อโสธรปี 2512 นะครับ ออกปี 2512 นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์มีห่วงมีหูนะครับ นี่นะครับ มีห่วงมีหูด้านบนนะครับ ใต้ฐาน อุดกิ่งนะครับ ใต้ฐาน เวลาเขย่า ได้ยินเสียงกิ่งไหมครับ นะครับ องค์พระมีขนาดเล็กนะครับ ดูนะครับ เมื่อเทียบกับเหรียญบาท นี่ครับ เหรียญ1 บาทไทยนะครับ เมื่อเทียบกัน มีขนาดเล็กนะครับ องค์พระกิ่งหลวงพ่อโสธรหรือกิ่งเล็กหลวงพ่อโสธรนะครับ เริ่มมีการจัดสร้างครั้งแรกเนี่ยปี 2500 นะครับ แต่องค์นี้เนี่ยตามข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยจะเป็นพระกิ่งเล็ก ของหลวงพ่อโสธรนะครับ อุดกิ่งใต้ฐาน ปี 2512 นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ช่วยคอมเมนต์ ไว้ได้นะครับสำหรับข้อมูล องค์หลวงพ่อโสธร ถือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยอีกองค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยบอกว่า เทวดาที่คอยรักษาองค์พระพุทธโสธรนะครับ เป็นเทวดาที่ โดดเด่นทางด้านโชคลาภนะครับ ใครได้กราบไหว้ หรือมีองค์พระหลวงพ่อโสธรไว้บูชาเนี่ย ผู้ที่บูชาจะมีแต่โชคลาภนะครับ โชคลาภไหลมาเงินทองไหลมาไม่ขาดสายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปส่องดูองค์พระหลวงพ่อโสธรกันนะครับ ผมมีมาให้ชม2องค์นะครับเริ่มจากองค์นี้ก่อน นี่นะครับ ข้างบนเป็นหูมีห่วงนะครับ นะครับ ตรงฐาน มีเป็นลักษณะเหมือนตะแกรงนะครับ ด้านข้างมีรอยตะไบนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังตรงนี้เขียนว่า โสธรนะครับ ด้านล่าง อุดกิ่งนะครับ มีรอยอุดกิ่งนะครับ เดี๋ยวมาชมองค์นี้กัน นี่ครับ ด้านบนมีหูมีห่วงนะครับ สององค์นี้ก็ถือว่ามีใบหน้าเต็มอยู่นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ในฐาน มีห่วงชัดเจนนะครับ มีห่วงขาชัดเจนนะครับ ด้านข้างมีรอยตะไบเหมือนกันนะครับ ด้านหลัง เขียนโสธร มีรอยอุดกิ่งนะครับ นี่ครับ อยากขยายดูครับได้ยินไหมครับพี่ๆนี่นะครับ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับ พระกริ่งเล็กหลวงพ่อโสธรปี 2512 นะครับ หรือปี 12 ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ